สวัสดีค่ะย่ามานะมาถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะ พ่อมานะมาพอดี มาเมื่อคืนนี่ค่ะ ก็เลยมาแอ้มห้องให้ย่ามานะก็เฮ็ดห้องแอ้มห้องให้มานะพร้อมค่ะ ฝนก็ตกหาแต่เช้าค่ะก็ได้ เปียกหมดหาแต่เช้า นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ สิแอ้มพักตามนี่ให้ปู่กับย่ามานะนอนทั้งเทิงและมานะให้พ่อเพิ่นเฮ็ด เปลี่ยนเอาประตูทั้งนี้ไปทั้งครัวทั้งพุ่นค่ะ เพิ่นสิให้พ่อเพิ่นใส่ฝ้าให้ค่ะ ต่อเติมนิดๆหน่อยๆเพราะเพิ่นได้นอนนะคะปวกกระเจาะเซาฮื้อผ้าเพิ่นออกคันห้องเพิ่นเพิ่นเฮ็ดไว้นั่นปวกเจาะแป้นไปหมดค่ะ ให้หลานมาซอย นี่ล่ะค่ะ ก็ใครแต่พ่อเพิ่นเฮ็ดเป็นหมดก็เลยบ่ได้จ้างช่าง จ้างแต่หลานมาซอยคันแม่นพ่อบ่เป็นก็ได้จ้างช่างก็สิแพงหั้นล่ะค่ะ พ่อเพิ่นเป็นหมดทุกอย่างเฮ็ดนำบ้านเพิ่นเป็นหมดค่ะพ่อเพิ่นฝนตกก็รั่วหมดนี่ล่ะค่ะ นี่แหละค่ะ เพิ่นใส่พ่อเพิ่นใส่ฝ้า เพิ่นแล้วก็สิเฮ็ดประตูลงทางนี้ล่ะค่ะเนี่ย ม้างหน้าต่างตัวนี้ออก เพิ่นสิให้พ่อเฮ็ดประตูออก ขึ้นทางครัวมันเลยสิขึ้นสิลงได้สำบาย พ่อเพิ่นม้างออกลงใส่กันเลยค่ะห้อง ลวงใส่กันให้มันอันนี้ แต่มันก็อยากต่ำจักหน่อยกับใส่ฝ้าค่ะ โอ้ ปวกเจาะแป้นเพิ่นเอาไอ้ผ้าปูสาด น้ำมันปูล่ะ ปวกเจาะแป้นเพิ่น หม้องนี้ก็สิให้ปู่กับย่า นอนล่ะค่ะพักนี่
ถือเบียร์ได้ ถือไปเรื่อยเด้อ ถือไม้ไม่อยู่ เพิ่นเดียวเท่านั้นละ ค่ะ
แต่แค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง มานะเพิ่นเฮ็ดเอาชนะแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดนอบ่องนอนเพิ่น ผุ
ตัวนี้ได้อยู่นี่
ผุหมดเกือบพาเพิ่นอันนี้เพิ่นเอาที่นอนวางเพิ่นก็เอาผ้าปกนอนค่ะ นี่ล่ะที่นอนมานะค่ะนี่
เป็นใหม่ยังเป็นใหม่ยังเด้อ
เป็นตะแคร่นี่ล่ะค่ะ เอาตะแคร่เนาะวางลงก็เอา สนะใส่เพิ่นก็เอาผ้าปกเพิ่นก็นอนของเพิ่น
ได้ละ
ฝนก็ตกหาแต่เช้าใครแต่ว่าตกบ่แห้งค่ะ <laughs> อันนี้ก็ตู้ผ้ามานะค่ะ ห้างหมดแล้วละ ไปทางเมืองเว้หมดแล้วค่ะนี่ อยากเวียนหัวจักหน่อยเด้อค่ะ ถือกล้องบ่นิ่งปานใด อันนี้ตอกเฮ็ดหยังนี่ ใส่ไม้บ่
อีกเดี๋ยวมันใส่หลายอีกหลายตัวเลย
เฮ็ดอิหยังเกาะ
ให้เส้นมันดี ไม่บ่พอ
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ